<coughs> มานะครับรถเร็วได้ที่หนึ่งร้อยแปดเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ วันนี้เข้ารังสองดีเก้า <coughs> งดผมยังผมงด ไม่จะบอกงดเดี๋ยวผมจะไปหาไอ้งดนะที่กรุงเทพอภิวัฒน์ <coughs> เดี๋ยวผมนั่งห้าหนึ่ง ลงพี่ลงด้วยกัน <coughs> มายี่สิบแปดผมนั่งห้าหนึ่งนะ
ฮะ
ยี่สิบแปดวันเสาร์
เหรอ
ใช่ <coughs> วันนี้ได้สายรุ้นจากอิตาซินะครับสี่ห้าศูนย์ห้า ที่เคยมาทำกองหนึ่งช่วงเที่ยง สำหรับรถเร็วที่หนึ่งศูนย์แปดนี้ออกบางนาไปแล้วไปจอดที่ชุมแสงฝั่งลำโพงนครสวรรค์บ้านตาคีลพบุรีสุพรรณภาษีอยุธยารังสิตหนองเมืองกรุงเทพอภิวัฒน์ <coughs> อืม <coughs>
ที่นี่ค่ะบางมูลนากที่สายบางมูลนากผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงหาดบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่สองหกเจ็ดสำหรับคนที่หนึ่งศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารนักเรียนชายปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
อืม
มีตัวแจ้งการทางและเส้นสถานที่นั่งขบวนรถทางรถด้วยครับ
ผู้โดยสารจะข้ามมานะครับรถวิ่งผ่านนะครับ นายพี่อ้นมันข้ามไปข้ามมา พี่อ้น
สามเก้าดี อันนี้อันนี้ลงมาใช่ไหมครับ ไม่ได้ขึ้นนะลงใช่ไหม
ใครมันยืนเนี่ย อืมอืม อืม อืม โอเคออกแล้วครับรถเร็วที่หนึ่งศูนย์แปด โอเค เดี๋ยวรอให้รถเคลื่อนตัวออกนะครับ เดี๋ยวมึงเคลื่อน
ไม่ต้องมาแล้วอยู่ยาวๆเลยอยุธยา
โอเคเราไปแล้วครับ อ่าหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปดก็ไปจอดที่ชุมแสง ฝั่งลำโพนครสวรรค์มันตังคีไปนี่ต่อไปครับ